ดูดูก็ จ้ะ
หาปูนมาโอบนะ
โอบเสากำแพงนางเฮือนฟังแล้วเพิ่นของดินไหม อ๋อหรือโอบเสาโอบโอบเสาดินมาเนาะ
ดึงจากตัวนู้นขึ้นมา
แล้วกับเขาได้นะ สั่งงบมาเลย นี่นะจ๊ะ ย่าบอกคุณมาเราสั่งงบมาเลย
ฮะ โอเคดูดิดูดิ
นี่จานเนี่ยคุณมือ
ตานั้นเรายิ้มเราแย้มหน่อย
อันนี้เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
อีตานั้นเรายิ้มเราแย้มหน่อย
ไอ้งั้นได้ได้มาต่อท่อให้เขานะ
<laughs>
ผ่านแล้ว
เขาเขาบอกที่บ้านไหน
ยัง
พ่อปลา
โอ้ยห้องปลาอยู่ใต้โอ้ย
ใต้ใต้แห้งเหรอ
โอ้ยวางซอกมันอยู่แล้ว เอาไป
แน่ใจไหมล่ะ
จับโดนแล้วได้มาต่อท่อให้เขานะ
อันนี้มันเป็นบ้านของใหญ่เนาะ
ยกไปเลยซ่ามันเย็นเย็น
หัวหน้านี่ว่าว่าอย่างไร
หัวหน้านี้ <laughs> หัวหน้านี่เขาก็มาตามหน้าที่ของเรา
เอาก็มาเบิ่งเป็นตัวอย่าง
อืม
ดีปานนั้นบ่เลยนี่
<laughs> ไม่ไหวมากไม่ไหวไปนะคะค่ะมากินน้ำเย็นค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไหม
ผู้ใหญ่ไม่อยู่หรอกค่ะ
ผู้ใหญ่ไปไหนอ่ะ
ผมเคยอยู่บ้าน ผมมีห้องผู้ใหญ่บ้านบ้าน นี่เดี๋ยวผู้ช่วยนี่เดี๋ยวครับ
ฮะ
ช่วยได้ไหม
ถ้าผู้ช่วยมันก็ต้องไปคุยกับนายอำเภอใหม่แหละ
นี่เบอร์ถามผู้ผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าดูหลงบ้าน
ไอ้กระทำผู้ช่วยผู้อยู่ใกล้ๆนี่นะ
ไปไม่ติ้มติ้มติ้มย่างไปเบิ่ง
พาเราหลงอยู่บ้านข้าง
อ่ะ มาไกลครับ
ดื่มน้ำเย็นๆค่ะ
เอาน้ำนี่ดีกว่า
<laughs>
เอาขึ้นแบบแบบผู้ใหญ่บ้านก็ได้
บ้านเล่นเหล่าเขาว่านี่โอ้ยเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้คอยอยู่บ้าน
บ้านกำนันไปหาตะกั่วอย่างนี้ มักหัวได้สิ
ไม่งั้นขึ้นไปดูตัวนู้น
จ้างเขาว่านแล้ว เขาไม่
ซื้ออยู่ดี
มันจ้างรถ ต้องว่าแล้วดีจ้างเขาเขาคน
อันอันไทยดิ
หาอย่างก็ถึงยังไง
อ่าแสดงว่าบริษัทอัน
ไปไหลทางบ่
จ้างสู้เขากินเนี่ย
อืม เด็กก็ซื้ออีกซื้อซื้อบูเบิร์ตอาพัน